อิ่มบุญอิ่มใจกัน
ถ่ายรูปสิมาถ่าย
ทุกคน
นอนคอยแถว
นะครับ <laughs> ดูเด็กๆนะครับ นอนคอย <laughs> นอนคอยพรานบ้านนะครับ ดูแกว่งหางรอแล้ว <laughs> เนาะเห็นไหม รักมากนะครับ นอนรอเลย
มาเร็วๆเร็วมาถ่ายรูปเลย
คนขยันครับคนขยัน แต่เช้าเลยน้องแก้วหวานเจี๊ยบ
เช้าๆครับ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายครับ
นี่นะครับ กิจกรรมยามเช้าๆของพวกเรา สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้พบกับผมพรานบ้านแล้วก็
พาสมไทยครับ
<laughs> วันนี้เราก็จะไปรอคอหลวงตานะครับ หลังจากกลับมาจากป่า ก็มาปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิมนะครับ ก็เช้าๆนะอันนี้ก็มากับพรานบ้านนะครับ ก็ปฏิบัติภารกิจกันต่อครับผม เช้าๆไป
ลูกน้องก็เต็มเลย
ดูเด็กๆนะครับ ไม่รู้จะไปไหน โอ้หลวงพี่เราก็มานะครับหลวงตาหลวงตา เด็กๆเด็กๆไปกันเลย น้องเด็กๆนะครับ มาเยอะจริงๆ <laughs> จะตามไปไหนกัน มะลิมะลิเจ้าเมฆ เพนด้านะครับน้องๆลองกองลองกองโอ้ เห็นไหมเด็กๆของเรา อันนี้เป็นฝั่งของป้าหมวยนะครับ จะมีอยู่ 5-6 ตัว <laughs> เมื่อมาเจอกันก็จะประมาณนี้นะเด็กๆ เดี๋ยวก็กลับนะครับ ไม่ให้ไปด้วยวันนี้ เด็กของเรา เดี๋ยวมากับเพื่อนๆของเรานะครับรอพอ หลวงตายามเช้าเราก็มี ปิ่นโตมาด้วยนะครับได้เก็บอาหารไปด้วยนะ รอพอไปด้วย แล้วก็เก็บปิ่นโตไปด้วยนะครับเช้าๆโอ้หมอกยังลงเลย นะ อากาศยามเช้านี่หมอกลงหนา ยังหนาเลยนะครับดู เด็กเจ้ายาวนะเจ้ายาวเจ้ากระดือย โอ้เจ้าโชค เจ้าทุเรียน มาด้วย <laughs> ชอบตามนะครับไปไหนไปด้วย เด็ก คุณป้าก็ใส่บาตรทุกเช้านะครับผม ก็นะครับ เมื่อก่อนก็หลายองค์อยู่นะครับ หลวงตาก็หลังจากที่ออกพรรษานะครับ ออกพรรษาเสร็จแล้วก็มีผ้าป่ามีกฐินนะ ก็ทำบุญเสร็จนะครับ หลวงตาก็ทั้งหลวงพี่หลวงไรนะครับ ก็เลยแยกไปจำพรรษาที่อื่นนะครับ ดูอาฟิตอาฟิตนะครับ มาด้วยกันวันนี้ เก็บกับข้าวเด็กๆ โอ้โห มาเจอแก๊งเจ้าถิ่นนะครับ ทักทายกันหน่อยเช้าๆทักทายกัน ไม่กัดนะครับ ไม่กัดแต่ว่าทักทายเจ้าโชค เจ้าโชค เจ้าทุเรียน เจ้ายาว <laughs> ชอบตามชอบตาม มาแล้วนะครับ บายมาโอ้โห ได้ยินแต่เสียงเด็กๆนะ ไม่ไปไหนเลย ชอบตามจริงๆนะครับนะทักทายกันเฉยๆนะครับ สีสันสีสัน
พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันครับ อยู่ด้วยกัน ไม่กัดนะครับ ไม่กัดแต่ขู่เฉยๆเห่าขู่นะครับ ก็รอพอไปด้วย เก็บกับข้าวไปด้วยนะครับ เช้าๆ ไปต่อนะครับหลวงตาให้พอแล้วก็เดินต่อทีนี้
ใจนิ่งแล้ววันนี้
ช่วงนี้พักผ่อนเยอะ
องครักษ์องครักษ์องครักษ์หลวงตา <laughs> เจ้ายาว เจ้าทุเรียนเจ้าโชคครับอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นนะครับ หมู่บ้านไทยสูงก็มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ หรือว่าศาลหลักบ้านนะครับ ที่เราเคารพบูชานะครับไปกันต่อนะครับ
หมดไฟแล้วนะ เพลงไม่ดังหมดไฟ กี่รู้เพลงดังกี่วันจับมาแล้ว 30นี่แหละมาจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุโนสุขังพลังโยมอยู่ยังนะ
ว่าจะเปิดเพลง
เด็กๆก็วิ่ง นะครับตามก็มี ป้าๆนะครับมารอใส่บาตรทุกวัน นะเช้าๆโอ้วันนี้หมอกยังลงอยู่เลยนะครับ อากาศดีมากๆเลยไม่หนาวมากนะครับอากาศดี เช้าๆ ใส่บาตรครับผม
เรียนก็ไม่เท่าไหร่นะ จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพรโยมอยู่เย็นเป็นสุขนะ
เนี่ยนะครับเราก็รอพอไปเรื่อยๆนะครับ
โอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง
กับเพื่อน หลายท่านนะครับ
พลัง
หลวงตาก็ นะครับบิณฑบาต ญาติโยมก็ใส่บาตรเสร็จนะครับ ก็ให้ศีลให้พรแล้วก็เดินทางต่อนะครับเพื่อนเราเก็บอาหารไปเรื่อยนะครับผม
ตามหมามาหลายตัวแล้ว
ดู เราก็รอพอไปเรื่อยนะครับก็มีคุณป้า
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพรโยม
นะครับก็มา รับศีลรับพรนะครับทำบุญกัน เช้านะครับ ผ่านบ้านก็รอพอไปเรื่อยนะครับ ก็ดูแลความปลอดภัยให้กับหลวงตานะครับ เช้าๆนะกับเพื่อนๆของเรานะครับเก็บ อาหารไปด้วยนะครับเช้าๆ <laughs> ก็ญาติโยมก็ได้ทำบุญนะครับยามเช้าๆมีความสุขนะครับ สบายใจนะคนเราได้ทำบุญตั้งแต่เช้าๆเลย วันนี้ ผ่านบ้านก็รับหน้าที่นะครับ มาเป็นรอพอนะครับแล้วก็เก็บอาหารไปด้วย นะเช้าๆก็อิ่มบุญอิ่มใจ นะครับไปด้วยกัน วันนี้ เต็มหรือยัง
ยังครับเหลืออีกสอง
เดี๋ยวก็เต็มนะครับให้น้องเก็บอาหารไปด้วยนะครับผม นะครับ พี่เขาก็ ป้ากับลุงนะครับชอบทำบุญ ทุกเช้าทุกวันนะครับ เช้าๆอิ่มบุญอิ่มใจ นะได้ทำบุญตั้งแต่เช้าๆเลย
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญพรโยมอยู่เย็นเป็นสุขนะ
<laughs> ให้พรอย่างดีนะครับหลวงตา ของเรา อิ่มบุญเลยคุณพี่อิ่มบุญเลย เช้าๆอิ่มบุญเลย
เลย
<laughs> ดูธรรมชาตินะครับ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลังเรียนพรโยมอยู่เย็นเป็นสุขนะ
อากาศดีมากๆนะครับดูพันธุ์สมไทยของเรา
ใช้นะครับปิ่นโต
ดอกไม้ดอกไม้นะครับมีสวนดอกไม้ด้วย เห็นไหม
น่าอยู่ครับดอกไม้
เช้าๆมีเสียงนกเขาขันด้วย ดูดอกไม้เต็มไปหมด ไปกันต่อครับผม
ได้จริงนะ
ดูกับข้าวนะครับ
มีดวง
เต็มเลยนะใช่ไหมพานสมไทย
เต็มเลยครับ ทุกชั้นเลย
ทุกชั้นเลยวันนี้ เต็มปิ่นโตเลยนะครับเราก็รอพอไปด้วยเก็บอาหารไปด้วยนะครับ ก็มาเป็นเด็กวัดนะครับวันนี้ ทีนี้ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับ ไปนะครับทีนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆในการ รอพอหลวงตาไปด้วยแล้วก็เก็บอาหารไปด้วยนะครับเช้าๆนะก็อิ่มบุญอิ่มใจ นะครับชาวบ้านก็มาทำบุญ กันเยอะนะครับ เช้าๆดูต้องตื่นมาทำอาหารตั้งแต่เช้าๆนะครับเพื่อมารอใส่บาตรบิณฑบาต นะครับ ก็อิ่มบุญอิ่มใจกัน
ถ่ายรูปเพียงมาถ่ายรูปนอนคอยไปถ่าย
ทุกคน นะครับ <laughs> ดู เด็กๆนะครับนอนคอย <laughs> นอนคอยผ่านบ้านนะครับดู แกว่งหางรอแล้ว <laughs> เนาะเห็นไหม รักมากนะครับนอนรอเลย
มาเร็วเร็ว เร็วมาถ่ายรูปเลย เร็วเร็ว มาถ่ายรูปเลย
เด็กๆเด็กๆรอนะครับ
ไงสุดรอมันเนี่ย
<laughs> ตัวท็อปนะครับเจ้ายาวไปไหนไปด้วย <laughs> เด็กๆนอนคอยเต็มนะครับเราก็ให้อาหารทุกวันนะครับกับเด็กๆแต่วันนี้ก็ มาหลวงพ่อหลวงตาครับเสร็จเรียบร้อยก็เดินเข้าวัดนะครับเดี๋ยวก็เอาเป็นโตไปคืน นะเพื่อนๆของเราเดี๋ยวก็เอาเป็นโตไปคืนนะครับผ่านบ้านก็ถือเหมือนกัน ดีเต็มเลยนะครับเต็มไม้เต็มมือเลยวันนี้ นะ
ดีนะคนที่เขาบริจาคอาหารมานะเขาใจบุญจริง
ครับ ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนนะครับให้พวกเราดูแลน้องๆนะครับก็ได้บุญอิ่มบุญอิ่มใจกัน ทุกคนนะครับ วันนี้ เยอะ ไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ เสร็จเรียบร้อยวันนี้ เอ้ยมารอเห็นไหม มะลิ มะลิตัวใหญ่ มารอแล้ว ดูนะครับ มารอ ก็ช่วงนี้นะครับ ฝนตกบ่อยนะ หญ้าก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆเราก็กำลังตัดนะครับ แถวเขตบริเวณวัดนะครับ ดูเห็นไหม นี่ไม้พยุง ไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงที่
ไม่กี่ปีแล้วครับ
ลุงพร ลุงพรนะครับ ลุงพรเอามาจากอีสานเลยนะ เพื่อที่เอามาปลูกไว้ที่ภาคใต้นะครับ เพราะว่าภาคใต้ไม่มีนะครับ นี่ อันนี้พยุงทองนะครับ พยุงแก่นข้างในของเขาจะเป็นสีทองนะครับ นี่ต้นพยุง ไป กลับกันต่อนะครับผม วันนี้ก็นะครับ อิ่มบุญอิ่มใจนะครับ ถึงเราจะเป็นคนรอพอนะครับ ให้กับหลวงตา แล้วก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะครับ ที่ได้ไปนะครับ เป็นรอพอ แล้วก็เก็บอาหารนะ เก็บอาหารให้หลวงตานะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยไปด้วยนะ ก็พอได้เหงื่อเลยนะครับ ขนาดเดินแป๊บเดียวเช้าๆนะครับ หมอกยังลงอยู่เลย แต่ภาคใต้นะครับ อากาศจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ หมอกเย็นๆ ก็เป็นหมู่บ้านไทยพุทธนะครับ ที่พวกเราปฏิบัติภารกิจกันอยู่นะ ก็เป็นชุมชนไทยพุทธก็มีนะครับ ป้าๆลุงๆนะครับ ที่มาทำบุญใส่บาตรนะครับ ก็ป้าๆลุงๆนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้าๆเลย มาทำกับข้าวรอนะครับ หลวงตาก็ไปบิณฑบาตนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่ ก็ประมาณ 30 กว่าหลังคาเรือนนะครับ แต่ก็อบอุ่นนะครับ ก็เป็นชุมชนไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ส่วนมากก็อาชีพนะครับ ส่วนมากก็ลุงๆป้าๆก็จะเป็นอาชีพกรีดยางนะครับ กรีดยางแล้วก็ปาล์มแล้วก็ผลไม้นะครับ ช่วงฤดูผลไม้ก็จะมาเก็บผลไม้นะครับ เก็บผลไม้เพื่อที่จะก็เป็นรายได้นะครับ เป็นรายได้ ถือว่าเป็นรายได้แต่ละปีนะครับ ของคนชุมชนไทยพุทธในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีพวกเงาะ ลองกอง ทุเรียนประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จบภารกิจนะครับ พรานบ้านก็ปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวไปนะครับ อาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนชุด เดี๋ยวรับประทานอาหารนะครับ น้องๆก็ตามไปด้วย เดี๋ยวก็จะไปหุงข้าวให้เด็กๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณในการซื้อข้าวมาให้เด็กๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จบภารกิจนะครับ เดี๋ยวพรานบ้านขออนุญาตขอตัวนะครับ ไปเตรียมตัวเพื่อที่จะรับภารกิจและปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมในช่องของพรานบ้านๆครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม สวัสดีครับ